สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie live thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกเลยค่ะ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะคะ เขาเจอกับกระแสวิจารณ์จากแฟนบอลชาวมุสลิมอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เขานะคะได้โพสต์ภาพต้นคริสต์มาสค่ะ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเขาก็ถูกทัวร์ลงจากภาพที่เขาแล้วก็ครอบครัวฉลองวันคริสต์มาสเหมือนกันนะคะ ซึ่งเหตุเกิดจากที่ซาลาห์ค่ะ เขาเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ แล้วก็ได้โพสต์ภาพเป็นต้นคริสต์มาสสีขาวดำนะคะ พร้อมกับใส่แคปชั่นที่พูดถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์ค่ะ ก่อนที่จะอวยพรผู้ติดตามของเขาว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็ได้เกิดกระแสโจมตีจากชาวมุสลิมค่ะ ที่มองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมตามมาทันทีนั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปกันเลยค่ะ มาซิลิโอ ปอเชติโนนะคะกุนซือของเชลซีเขาได้ออกมายืนกรานค่ะว่าลูกทีมของเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องวินัยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าของสถิติที่ได้รับใบเหลืองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะคะ ถึง ห้าสิบหก ใบด้วยกัน ซึ่งก็ยังไม่รวมสตาฟที่โดนจดชื่อไปอีกทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ ลาฮิสเตอริงแล้วก็โคพาเมอร์นะคะเขาก็เป็นหนึ่งใน ห้า ผู้เล่นที่ถูกจดชื่อในเกมที่ไปแพ้ให้กับวูฟสองประตูต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ค่ะ แล้วก็ทำให้ทั้งคู่นะคะเป็นตัวหลักในเกมรุกค่ะ ติดโทษแบนช่วยทีมไม่ได้ในเกมที่จะไปเปิดบ้านพบคริสตัลพาเลซในวันพุธที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
แฟนบอลเชลซีนะคะไม่ปลื้มลาฮิมสเตอริงค่ะที่ตัดสินใจแย่มากนะคะในการที่ไม่ผ่านบอลให้กับนิโคลัสแจ็กสันซึ่งอยู่ตำแหน่งที่ดีกว่าในการทำประตูค่ะ จังหวะที่เขาหลุดเดี่ยว สามต่อหนึ่ง นะคะในเกมที่ไปแพ้วูฟสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดในช่วงนาทีที่ สามสิบสอง ค่ะเมื่อสเตอร์ลิงกับพาลเมอร์ช่วยกันแย่งบอลจากเจาโกเมสนะคะแล้วก็หลุดเดี่ยวเข้าไป สามต่อหนึ่ง แต่ว่าปรากฏว่าลาฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยเขาเลือกที่จะยิงเองค่ะไปติดเซฟนะคะไม่ยอมจ่ายให้กับแจ็คสันแล้วก็พาลเมอร์ที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านั่นเองค่ะช็อตดังกล่าวนะคะก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลสิงห์บลูเป็นอย่างมากเลยแล้วก็เขาก็รู้สึกผิดหวังในการตัดสินใจครั้งนี้ของเขาด้วยค่ะ มีรายงานข่าวจากเดอะซันนะคะเปิดเผยว่าไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังจับตามองโดมินิกโซลันกี้ค่ะหัวหอกของทางบอร์นมัธเข้ามาเสริมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้นะคะซึ่งบอร์นมัธเนี่ยเขาได้คว้าตัวโซลันกี้มาร่วมทีมจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวทั้งหมด สิบเก้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า ค่ะและปีนี้นะคะฟอร์มของเขาเนี่ยก็ร้อนแรงมากๆเลยนะคะยิงไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูจาก สิบเจ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกนั่นเองค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ ฟาบริซิโอ โรมาโนนะคะได้เปิดเผยว่าวิลเลียมซาลิบาตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอจากสองทีมยักษ์ใหญ่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะ แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกค่ะ ก่อนที่จะขานรับสัญญาฉบับใหม่เพื่ออยู่เล่นให้กับทีมอาร์เซนอลต่อไปนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเซ็นสัญญาย้ายจากแซงเอเตียนมาอาร์เซนอลตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ค่ะ แต่ช่วงแรกเนี่ยเขาไม่ได้รับโอกาสลงเล่นนะคะ ถูกส่งยืมตัวไปหาประสบการณ์กับทีมอื่นๆอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ และฤดูกาลที่แล้วค่ะ เขาก็มีโอกาสได้ลงสนามไปทั้งหมด สามสิบสาม นัดทำได้ สาม ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์นะคะ ก่อนหน้าที่ซาลิบาจะต่อสัญญาใหม่ค่ะ เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเลยค่ะ โดยเฉพาะ สอง ทีมยักษ์ใหญ่อย่างเปแอสเชแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นซาลิบาค่ะที่อยากเล่นให้กับทีมปืนใหญ่ต่อไปนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะ วันนี้เนี่ยต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย